แซ่บบ่คะ เมิดอยู่นี่บ่คะ แฮงเมื่อย แฮงกินข้าวแซ่บ
เมื่อย กินข้าวเย็น
อันนี้ร่วมแรงแข่งขันนะคะ ทำบุญกุศลร่วมกัน
ครับ ครับ
หลายหมู่บ้าน
ผมเพชรทางนี้ ทางเจ๊ก็เอาทางนั้น ได้บุญนำกัน
คนรูปหล่อเนาะ
ค่ะ ว่าไปหยัง ทำบุญ ทำบุญ บ่ รอเบิดทุกคนนั่นแหละค่ะ ใจรอ นะคะ บรรยากาศ การเอาบุญร่วมกันนะคะ บรรยากาศ เยอะแยะ หลายหมู่บ้านมารวมกัน อันนี้กาน้ำฮ้อนฮักไม้นะคะนี่
กาน้ำฮ้อนต้มชงกาแฟ
โอ้
ตัวนั้นกาสมุนไพร
โอ้ อันนี้ชงกาแฟบอก โอ้ อันนั้นสมุนไพร
ตัวนั้นสมุนไพร
หาแนวไปตักกินสมุนไพรกันนะ สมุนไพร เสริมกำลัง เมื่อเสียงเครื่องโม่ปูนเริ่มขึ้น งานภาคบ่ายก็เริ่มขึ้นนะคะ หลังจากทานอาหาร พักเที่ยงทานอาหารแล้วก็จะมาทำงานต่อนะคะ ผสมปูน เครื่องปูนได้เริ่ม ทางชันมากนะคะ แต่เราใช้วิธีการคนหนึ่งดึงสาย ผ่อนแรง ฮะ เข้าทีแล้ว
โตฮู้จักอยู่บ่ เพิ่นบอกว่าสีแดง โตก็สีเขียวแล้ว
ฝนเริ่มตั้งเค้ามา ไม่รู้จะได้ต่อไหมคะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว เครื่องจักรต้องหยุดทำงานนะคะ ฝนมาแล้ว